กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt king รายการแห่งความเกลือกันนะครับและวันนี้เราก็อยู่ในเกมเศรษฐีครับ เราจะมาดูอีเวนต์ใหม่นะครับว่าคืออีเวนต์อะไรเริ่มเลย อุปกรณ์เขียนแบบ เกาะลอยฟ้าเหรอ กับ ซุปเปอร์เขียนแบบ ติลอยฟ้าอีกแล้ว คอนโดอ๋อคอนโดลอยฟ้า ไม่มีแต่ฟ้า ดูนะครับวิธีการหาเราจะใช้อะไรบ้าง แบบนี้เลยโอ้โห5อันเลยเหรอ S 5อันไม่ใช่แล้ว อันนี้2อันอันนี้3อันได้อันนี้อันนึง แสดงว่าเราต้องหา เท่าไหร่วะ เยอะอยู่ครับ <laughs> คำนวณเอานะครับ ต้องแลกอันนี้5อันถ้าได้4อันก็จะได้แค่ อุปกรณ์เขียนแบบลอยฟ้า แค่นี้ ยากอยู่นะไหนให้อะไรมาบ้าง อู้ ข้างล่างไม่ค่อยดีแล้วข้างบนดีอยู่ รองเท้า น่าจะยากอยู่เพราะว่า ไหนมีอะไรบ้าง โอ้ มีเมล็ดทานตะวันให้เราเก็บด้วย โอเคครับอัปเดตใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย